อ่ะดูเอานะครับนะดอกสองนะหลังจากที่นะฮะทำอุปกรณ์นะปลูกผักไฮโดรเมื่อตอนกลางวันนะตอนนี้ช่วงวันนี้เอาพักผ่อนนะฮะนะฮะอันหนึ่งทุ่มแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับดูเอานะฮะดูเอานะนอนดูทีวีเอ่ออะไรชิงทุนชิงทุนนะฮะเนี่ยฮะดูสิดูบรรยาบริเวณห้องเขาสิฮะนี่เครื่องสำอางนะครับนี่ฮะนี่ฮะนี่เอ้ยผู้ชายแท้ๆเครื่องสำอางเต็มไปหมดนะสำหรับดอกหนึ่งนะไม่มีอะไรเลยมีแป้งกระป๋องเดียวนะแป้งฝุ่นนะฮะ นะฮะนั่นดูรูปเขาสินั่นโอ้ยถ่ายไว้นะโชว์จังเลยโชว์ห่ำจังเลยนะดูสินะ ดูสินะช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้ฝีมืออมตะตลอดการถ่ายให้ครับผม เออ อ๋อ อ๋อ กู อยู่ดีๆไม่อยู่กูกลัวเจอตีนยังเลยดอกรักเอ้ยดอกรักเอ้ยกูกลัวเจอตีนยังเลย <laughs> นี่บรรยากาศในห้องเขานะฮะนี่นะฮะในห้องนอนเขานะฮะอ่านี่มุมนะฮะนี่มุมนะฮะเนี่ยอ๋อ อิจฉาเด้อิจฉาเด้สำหรับดอกดอกหนึ่งนะนอนกับแม่จ้า